अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิซีและแคลนวิซีแคลนเบอร์รี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะ ประโยชน์มีมากมายดูจากหน้าคนใช้นะคะ ใช้จริงดื่มจริงกินจริงทุกคนค่ะหน้าตาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทมาได้นะ เดี๋ยวขวัญจะไปลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อ่ะมาขายของกันก่อนนะคะ ซึ่งขวัญจะบอกไว้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขวัญทดลองใช้มา 2 เดือนเกือบ 3 เดือนแล้วทุกคนค่ะ พร้อมกับการขายมาด้วยนี่แหละ แต่คือมันก็อาจจะยังไม่รู้ในกลุ่มของคนหลายๆคนนะคะ เพราะว่าขวัญก็ไม่ค่อยได้แบบโฆษณาอะไรเยอะ ซึ่งขวัญก็โฆษณาในแค่ในคลิปวิดีโอขวัญเท่านั้นเอง ทุกคนคือดูหน้าขวัญเอาเองเลยแล้วกันเนาะ ดูหน้าขวัญเอาเองแล้วกันที่ขวัญกินนะ ที่ขวัญกินเองใช้เองนะคะ ซึ่งขวัญบอกเลยว่า แพคเกจจิ้งมันก็อาจจะยังไม่แบบได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ แต่คือขวัญบอกเลยว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์คือดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแคลนดูซีแคลนเบอรี่ตัวนี้ก็คือดีมากทุกคนขวัญใช้แล้วดีมาก คือโดยเฉพาะที่ขวัญเห็นเลยก็คือเรื่องของปัสสาวะนะ เรื่องของปัสสาวะ ขวัญเป็นคนที่ฉี่กระปิดกระปอยมาก แต่ณปัจจุบันนี้ไม่มี จะกลั้นฉี่ยังไงก็ไม่เป็น จริง แต่ก็คือขวัญไม่ได้แนะนำว่าให้กลั้นฉี่นะ แต่คือมันถ้ามันแบบจำเป็นจริง ๆ แบบเวลาเราเดินทางอย่างเงี้ย คือขวัญบอกเลยว่าขวัญเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำสาธารณะ ขวัญเลยต้องอดไว้อะ กลั้นไว้ถ้าไม่ไปถึงโรงแรมก็แบบแวะข้างทางที่มันเป็นแบบห้องน้ำที่มันแบบเรียบร้อยจริงๆสะอาดจริงๆขวัญค่อยเข้านะคะเนี่ยตัวนี้คือแบบช่วยได้มากโดยเฉพาะเรื่องของปัสสาวะนะคะแคลนเบลซีนะคะ ที่ทำมาจากแครนเบอร์รี่แบบจริง ๆ เลยทุกคนขายแล้ว คือคิดดูว่าถ้าแบบ กินแบบน้ำนิดเดียวคือเปรี้ยวเปรี้ยวจริง ๆ ทุกคนค่ะมันข้อเสียนะถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็คือมันมีรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ และนี่ คือเป็นคอลลาเจนวิตซีนะคะคอลลาเจนบวกวิตซีซึ่งขวัญบอกเลยว่าขวัญกินมาเท่ากันกับอีแครนเบอร์รี่นี่แหละ กินมาพร้อมกันเลยทุกคนค่ะกินทุกวันแต่บางวันก็ไม่ได้กินนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขวัญจะกินตอนเช้าเหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปวิดีโอนะคะ คือขวัญบอกเลยว่าดีทุกคนดูจากหนังหน้าขวัญเอาแล้วกันนะคะ คือปกติขวัญเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะเป็นคนผิวขาวเหลืองแต่ก็คือคล้ำอ่ะออกไปทางคล้ำเลยนะคะ เนี่ยขวัญบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ใช้มันก็จะทำนองนี้ทุกคน คือมันขวัญเนี่ยหน้าสดนะขวัญทาแค่ลิป จริงๆนะคะมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือขวัญมีความรู้สึกได้ว่าผิวขวัญแต่งหน้าง่ายขึ้น ลื่นขึ้นนะคะ คือมันไม่หยาบเหมือนแต่ก่อนอะจับไปอย่างเงี้ย มันลื่นอะแล้ว เวลาเป็นสิวใช่ไหมมันจะไม่แบบ เป็นสิวแล้วแบบอยู่เป็นสิวนานอะคือเป็นแล้วก็คือหายเร็วมาก คือถ้ามันเป็นแล้วหายเร็วมากก็แสดงว่าผิวหน้าเรามันดีนั่นเองนะคะนี่ถ้าใครสนใจก็มาตามกันได้ละราคานะคะก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณกล่องละ250มีอยู่10ซองนะคะถ้าเป็นเงินปากีก็อยู่ประมาณ 1,600 รูปีนะคะนี่นะคะ แล้วก็แคนเวลซีแคนเบอรี่เนี่ยไม่แพงนะคะ กล่องละแบบ49หรือ59เอง350 รูปีนะคะนี่ คือถ้าใครสนใจก็มาตามกันได้เลยนะคะ
มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะและเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือ เรื่องของการแต่งงานนะคะซึ่งการแต่งงานเนี่ยขวัญหมายถึงว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะคะอยากจะมาแต่งงานกับผู้ชายมุสลิมปากีนะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องแต่งงานนะคะขวัญบอกเลยว่าถ้าใครที่จะมาแต่งงานกับคนมุสลิมแน่นอนเลยว่าเขาต้องเปลี่ยนศาสนาก่อนถึงจะแต่งได้เพราะฉะนั้นขวัญก็เลยหยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะเกี่ยวกับถ้าจะแต่งงานกับคนมุสลิมเนี่ยแล้วศาสนาสำคัญไหมนะคะคือขวัญอยากจะ บอกอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้เข้าใจนะว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมถ้าเราแต่งงานโดยที่ ต้องเปลี่ยนศาสนาและไม่เปลี่ยนศาสนามันสำคัญไหมสำคัญขนาดไหนนะคะคือขวัญจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าจะแต่งงานกับมุสลิมแน่นอนแหละว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนศาสนาก่อนนะคะต้องเป็นมุสลิมก่อนนะคะต้องมีชะฮาดะห์ก่อนถึงจะแต่งงานกับคนมุสลิมได้นะคะโดยเฉพาะมุสลิมปากีนะขวัญจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถึงแม้ว่าเขา จะไม่ได้เคร่ง ครอบครัวเขารับได้นะคะตัวเขาเองรับได้ ว่าตามใจเราเราจะยังไงก็ได้จะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้จะคลุมผมก็ได้จะกินหมูจะเลี้ยงหมาหรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่ก็ได้คือไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาก็ได้ คือเขาตามใจคุณทุกอย่างอะไรเงี้ยจริงแหละว่ามันก็อาจจะเป็นความรักแบบที่ไม่มีศาสนาขวัญแบบ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยมันเป็นความรักที่ไม่มีศาสนาคืออยู่ไปอะไรก็ได้อย่างนั้นก็ได้เธอจะทำอะไรก็ได้เธอจะตามใจเธอแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ขวัญบอกเลยนะคะว่าลึกๆลึกๆของคนที่เขา มาชอบเราเนี่ยที่จะเอาเราเป็นแม่ของลูกเขาเนี่ยมันต้องมีศาสนาอยู่ในนั้นด้วยแหละทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นคือเข้าใจไหมคะว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบไปเข้าศาสนาอื่นได้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะและที่ทุกคนเห็นหลายๆคนหลายๆที่มีข่าวกันนะว่าคนมุสลิมออกจากศาสนาแล้วแบบไปเข้าศาสนาอื่นไปอยู่กินกับผู้ชายหรือว่าไปอยู่กินกับ ผู้หญิงอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องแต่งงานโดยที่แบบไม่ต้องแบบสนใจศาสนาเลยแบบนั้นมันก็มีนะอันนี้ก็คือสังคมณปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของศาสนานะคะมันสำคัญถ้าเราจะมาแต่งงานกับคนที่นี่นะทุกคนค่ะขวัญบอกเลยว่าส่วนใหญ่เลยนะคะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงจะแบบ 70-80% เลยแหละที่เคร่งศาสนานะคะที่ คือเอาง่ายๆว่าถ้าใครจะมาแต่งงานกับเขาเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องแบบพยายามให้เราเรียนรู้ศาสนาอิสลามพยายามให้เราคุมผม พยายามให้เราแต่งตัวเรียบร้อยนะคะนี่เลยแหละที่เขาต้องการเราจริงๆเพราะเขารักเราจริงๆรักเพื่ออัลเลาะห์รักเพื่อศาสนาของเขา รักที่จะให้เราเนี่ยมาเป็นแม่ของลูกของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนบอกตัวเองว่าโอ๊ยโชคดีร้ายนะคะโชคดีมากที่แบบครอบครัวสามีรับได้ สามีไม่บังคับให้แบบ อะไรนะไม่บังคับให้คุมผมไม่บังคับให้ละหมาดไม่บังคับให้ถือศีลอด ไม่บังคับอะไรเลยในเรื่องของศาสนา นั่นก็หมายความว่าเขาก็หละหลวมเหมือนกันเขาก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ คือนิสัยเหมือนกันถึงอยู่ด้วยกันได้นะคะขวัญบอกเลยถ้าเกิดว่าเขาบอกคุณแล้วเขาอยากให้คุณละหมาดเป็นเขาอยากให้คุณถือศีลอดเป็นเขาอยากให้คุณคุมผมแต่งตัวเรียบร้อยนั่นก็หมายความว่าเขาอ่ะ คือพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะและเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณไปจนวันตายไปจนสวรรค์ของอัลเลาะห์ขวัญบอกเลยนะคะว่ามุสลิมที่เป็นมุสลิมะนะที่รู้ศาสนาเขาจะรู้นะคะว่าสวรรค์ของภรรยาสวรรค์ของผู้หญิงนะที่แต่งงานไปแล้วนะสวรรค์ของนางนะอยู่ที่สามีนะคะนางทำดีนางก็ได้สวรรค์นางทำชั่วนางก็ตกนรกเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของศาสนามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเราจะแบบ ดุมดุมสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้นะคะขวัญก็เช่นกันเตือนตัวขวัญเองนะคะเตือนตัวขวัญเองขวัญเนี่ยเป็นคนนึงแหละที่แบบเป็นคนที่ใจร้อนนะคะตัดสินใจอะไรเร็วมากคือถ้าจะทำอะไรต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวนั้นขวัญจะเป็นคนแบบนี้นะคะแต่ณปัจจุบันเนี้ยคือไม่ได้นะคะต้องคิดแล้วคิดอีกคิดถี่ถ้วนนะคะคือไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะแบบตัดสินใจเหมือนสมัยวัยรุ่นมันไม่ได้นะคะขวัญก็เลยบอกอยากจะมาบอกกับทุกคนนะคะว่าถ้าอยากจะแต่งงานกับมุสลิมปากีเรื่องของศาสนามันสำคัญมากนะคะถ้าเราสามารถทำได้เราก็พยายามนะคะคือจริงๆแล้วขวัญจะบอกนะคะว่ามันไม่สามารถหักดิบได้เพราะขวัญเองก็หักดิบไม่ได้นะคะคือก็ต้องพยายามเรียนรู้ไปทีละอย่างเอาที่มันสำคัญเป็นอันดับแรกก่อนนะคะหนึ่งเลยถ้าหลังจากที่เราเข้ารับศาสนาแล้วนะคะแต่งงานแล้วรับศาสนาอิสลามแล้วพยายามนะคะเรียนรู้เรื่องของละหมาดให้ได้นะคะต่อมาก็พยายามเรียนรู้เรื่องของการถือศีลอดให้ได้นะคะพยายามถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ พยายามหาความรู้นะทุกคนค่ะทุกวันนี้ความรู้มันมีเยอะแยะทั่วไปและถ้าใครนะคะสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาทางขวัญได้ถ้าขวัญให้คำตอบได้ขวัญก็จะพยายามบอกให้ดีที่สุดให้คำตอบที่ดีที่สุดแต่ถ้าขวัญไม่รู้เดี๋ยวขวัญก็พยายามจะไปหาคำตอบมาให้หรือว่า อาจจะมีวิดีโอของอาจารย์ที่เขาสอนเรื่องนั้นโดยตรงส่งให้แล้วก็ไปฟังไปเรียนรู้กันเอาเองนะคะนั่นแหละขวัญถึงบอกศาสนามันสำคัญนะคะ และขวัญจะบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันไปแล้วโดยที่ไม่มีศาสนาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีลูกมีเต้าอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วลูกจะไปฝ่ายไหนจะไปอยู่ฝ่ายพ่อหรือว่าจะไปอยู่ฝ่ายแม่ แล้วลูกจะไม่สับสนหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะคิดว่าไม่สับสนหรอกฉันก็เอาลูกฉันมาอยู่กับฉันสิอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าผู้ชายเป็นมุสลิมก็อาจจะบอกว่าไม่ฉันไม่ยอมฉันจะเอาลูกฉันมาอยู่กับฉันมาอยู่กับศาสนาของฉันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีลูกสองคนคงจะแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสำคัญมากนะคะคือสถาบันครอบครัวน่ะถ้าเกิดว่าแบบว่าพ่อแม่แยกทางกันแล้วลูกเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบมีลูก 2-3 คน4 คนก็แบบแบ่งกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไหนที่แบบได้มาอยู่กับพ่อที่เป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามก็ได้อิสลามไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่กับครอบครัวที่ไม่ได้เป็นอิสลามก็ไม่ได้อิสลามไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะถ้าเกิดว่ามีลูกคนเดียวเราจะทำยังไงลูกก็ต้องสับสนที่ว่าจะไปทางพ่อหรือจะไปทางแม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีมันก็สำคัญนะถ้าเกิดว่ามีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหลำบากใจเลยแหละลำบากใจคนเป็นลูกอะ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ พ่อแม่นะคะพ่อแม่จะต้องไปทางเดียวกันเนาะลูกเห็นไหมไปรอเรือเฉยเลยลูกจะได้ไม่สับสนนะคะลูกจะได้รู้ว่าพ่อแม่ฉันเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามนะอะไรเงี้ยลูกจะได้รู้ว่าควรจะทำตัวยังไงควรจะเอาตรงไหนเป็นจุดยืนของเขานะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไปทาง ลูกไปทางแล้วจุดยืนเขามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็นะคะ ต้องให้ลูกเนี่ยมีจุดยืนเป็นของตัวเองด้วยนะคะจุดยืนในที่นี้ก็คือสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเขาไปทางเดียวกันกับเราไปทางเดียวกันกับพ่อกับแม่นะคะ คือขวัญจะบอกว่ามันมีหลายคนมากนะคะที่แบบว่า อยากจะแต่งงานกับผู้ชายที่นี่แต่ว่ากลัวมากเรื่องของศาสนากลัวว่าจะทำไม่ได้นะขวัญเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะก่อนหน้านั้นนะคือขวัญจะบอกว่าขวัญเนี่ยเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือหลายๆคนก็อาจจะมองว่าโอ๊ยจะมีสิเคร่งไปใส่ไม่รู้จะเคร่งอะไรนักหนาคือขวัญจะบอกว่ามัน ขวัญก็คือขวัญน่ะ ขวัญทำของขวัญอย่างนี้ใครจะไม่ทำตามก็ได้นะขวัญไม่ได้มาซีเรียสว่าโอ๊ยต้องเฮ็ดตามข่อยนะคะต้องมาทำตามทุกอย่างไม่ได้นะคะคนเรามันไม่เหมือนกันความคิดทัศนคติมันไม่เหมือนกันนะคะคือเรามันเกิดมาคนละพ่อคนละแม่อยู่แล้วคนละนิสัยอยู่แล้วนะคะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ นะ คิดกันเอาเองนะคะว่าอันไหนมันควรหรือไม่ควรนะคะคือเอาง่ายๆว่าเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้เป้าหมายแล้วแหละว่าเราจะทำอะไร เราจะไปให้ถึงเป้าหมายไปให้ถึงจุดหมายของเรามันคืออะไรเพราะฉะนั้นการที่จะแต่งงานกับคนมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามก็เช่นกันเราก็ต้องรู้เป้าหมายของเขาว่าเอาเขาเป็นมุสลิมเขานับถือศาสนาอิสลามเขามีอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าเขาเปลี่ยนไปศาสนาอื่นไม่ได้ถ้าเราอยากจะอยู่กับเขารักเขาอยากจะแต่งงานกับเขาเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้มาอยู่กับเขาให้ได้ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่ต้องดีกว่าก็ไปหาทางอื่นที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองสบายใจที่รู้สึกว่าตัวเองไม่แบบต้องมานั่ง จิตตกมานั่งกังวลว่าจะทำได้หรือเปล่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครอบครัวจะรับได้หรือเปล่าโดยเฉพาะครอบครัวของตัวเองถ้าเกิดว่ามีแฟนมีสามีเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามพ่อแม่เราจะรับได้หรือเปล่าไม่ต้องมาคิดหนักนะคะถ้าเกิดว่าถ้ามาแล้วมันคิดหนักขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกถ้ามาแล้วต้องแบบแต่งตัวเรียบร้อยแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่ก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรก มาแล้วต้องมานั่งแบบเนี่ยคุมผมแบบขวัญเนี่ยต้องมาแต่งตัวเรียบร้อยแบบใส่กางเกงขายาวถุงเท้ารองเท้าแล้วก็เห็นแต่หน้ากับมือเนี่ยก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกนะคะถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมา ขวัญบอกเลยตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาแบบว่า มีข้อเหตุผลร้อยแปดพันเก้าว่า ยังไงก็ได้สามีตามใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญจะบอกเลยว่าคนมุสลิมลึกๆเนี่ยที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกนะวันหนึ่งเขาอาจจะทิ้งคุณแล้วเขาก็กลับมาอยู่ในศาสนาของเขา ถ้าคุณมากับเขาไม่ได้เขาก็แค่จบกันในอัลกุรอานก็มีบอกไว้นะคะอัลเลาะห์ก็ได้ตรัสไว้แต่ขวัญจำไม่ได้ว่าอยู่ในซูเราะห์ไหนอายัดไหนแต่คือมีแน่นอนถ้านางผู้หญิงคนนั้นน่ะคือถ้าเขาอ่ะ ไม่เปลี่ยนศาสนาไม่เปลี่ยนมาอยู่กับเราไม่มานับถือศาสนาอิสลามกับเรา ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาอย่าไปแต่งงานกับเขาอย่าไปแต่งงานกับนางผู้ชายก็เช่นกันผู้หญิงก็เช่นกันถ้าผู้ชายไม่เปลี่ยนผู้หญิงก็ไม่ต้องไปแต่งกับเขาผู้หญิงที่นับถือศาสนาอิสลามนะ แล้วถ้าผู้ชายที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วผู้หญิงไม่เปลี่ยนเข้ารับอิสลามก็ไม่ต้องไปแต่งงานกับเขา มีนะทุกคนค่ะขวัญจะบอกไว้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญเลยอยากจะบอกทุกคนไว้นะคะว่าถ้าอยากจะมาแต่งงานกับมุสลิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามแต่ นะคะศาสนาสำคัญมาก นะคะศาสนาสำคัญนะคะเพราะว่าขวัญบอกเลยว่าณชีวิตปัจจุบันเนี่ยขวัญจะเอาขวัญเป็นตัวอย่างนะคะการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของขวัญเนี่ย ก็ต้องอยู่ในศาสนาอิสลามอยู่แล้วก็ต้อง ควบคู่กันไปกับศาสนาอยู่แล้วมันไม่สามารถทิ้งได้อะไม่ว่าจะไปไหนก็ตามแต่เดินทางไกลก็ตามแต่จะกินจะอยู่หรือจะทำกิจกรรมภารกิจอะไรใดๆก็ตามแต่ ก็ต้องมีศาสนาควบคู่ไปด้วย ในแต่ละย่างก้าวในแต่ละลมหายใจเพราะฉะนั้นนะคะถ้าตัดสินใจจะมาแต่งงานกับคนมุสลิมที่นี่แล้วเนี่ย ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นถ้าคุณเจอแล้วอ้าวเขาเป็นมุสลิมมุสลิมเคร่งไม่ใช่เหรอถ้าเกิดว่าคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือว่าเจอผู้หญิงคนนั้นเขาไม่เคร่งเขาไม่ได้แบบอยู่ในศาสนารู้แหละว่าเขาเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามแต่ว่าเขาไม่เคร่งคุณอย่ามาเอาเขาเลย มันเหมือนแบบมาเล่นๆน่ะเขาก็จะเอาคุณเล่นๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆว่าอ้าวแล้วเป็นมุสลิมทำไมไม่เคร่งแล้วถ้าคุณไม่เคร่งแล้วคุณจะแบบดูแลคนอื่นได้เหรอจริงๆมันดูแลได้นะแต่คือถ้าไม่มีเรื่องของศาสนาน่ะมันไปด้วยกันไม่ได้อะ วันหนึ่งมันก็ต้องได้แยกทางกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะคะขวัญบอกเลยว่าสำคัญมากนะคะเรื่องของศาสนา คือขวัญอยากให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจเนาะคือที่ขวัญมานั่งพูดเนี่ยมันไม่ได้แบบ ไม่ใช่ว่าขวัญเนี่ยแบบโอ๊ยอยากจะมาโชว์อยากจะมาอวดว่าโน่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะคะคือบางทีเนี่ยขวัญแบบเห็นเขาหลายๆคนเจอปัญหาแบบนี้แล้วแบบรู้สึกว่า โอ๊ย อึดอัดใจลำบากใจนะคะบางทีก็มีคอมเมนต์มามีคำถาม ส่งมาในแชทอะไรอย่างเงี้ยว่าโอ๊ยพี่คะน้องคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าศาสนาเขายังไงไม่รู้ว่าเข้าแล้วจะเริ่มต้นยังไงดีจะทำยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีหลายคนหลายคำถามมากนะคะที่เจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังนะคะแล้วก็ให้เข้าใจเนาะว่าศาสนาเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับการแต่งงานที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันสำหรับพี่น้องมุสลิมนะคะที่จะไปแต่งงานกับต่างศาสนิกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคือถ้าสมมุติว่าต่างศาสนิกเนาะสามารถ เข้าศาสนาอิสลามได้มันก็เป็นเรื่องดีนะคะและเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะสอนศาสนาให้กับคุณคุณก็จงภูมิใจเถอะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะถ้าศาสนาเขาได้เขาก็ดูแลคุณได้เขาก็สอนให้คุณเนี่ยอยู่ในศาสนาของเขาได้เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะว่าเราเนี่ย ขวัญรู้นะคะว่าทุกคนเนี่ยคือมีสติปัญญาอยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นใช้สติปัญญาตัวเองพินิจพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะว่า เขาเป็นยังไงคนที่จะมาแต่งงานกับเรานะคะถ้าเกิดว่าเขาเคร่งเรื่องของศาสนาเรื่องอื่นไม่ต้องพูดแล้ว เรื่องอื่นไม่ต้องพูดเลยถ้าเขาเคร่งศาสนาแน่นอนแหละว่าเขาต้องดูแลคุณได้แน่นอนนะคะ แต่มันก็จะมีอีกบางประเภทนะที่แบบว่าโอ้ยศาสนาเคร่งเหลือเกินแต่ทำตรงกันข้าม โอ้ยละหมาดดีถือศีลอดดีทุกอย่างดีหมด ลองศาสนาน่ะดีหมด คือทำไปทุกอย่างอะทำตามเขาทุกอย่างอะดีหมด แต่ว่าพออยู่คนเดียว คือคนละเรื่องเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะแบบนั้นก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีๆนะคะคือบางคนก็เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามก็ทำก็ทำไปรู้ว่าเป็นมุสลิมอยากทำก็ทำไปอยากทำอะไรก็ได้นะคะมาอยู่ทางนี้ก็ทำแบบนี้กลับไปอยู่ฝั่งโน้นก็ทำแบบโน้นนะคะคือเอาง่ายๆว่าคือเหมือนขวัญนะคะขวัญจะบอกว่าถ้าเราจะมาจริงๆเราก็ต้องมาให้สุดนะคะฝากถึงเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่อยากจะตัดสินใจมาแต่งงานกับคนมุสลิมที่นี่นะที่ปากีก็คือถ้าจะมาเนี่ยมาให้มันสุดนะคะเอาสุดๆเอาให้รู้ไปเลยว่าเราทำได้หรือไม่ได้นะคะอย่ามาแค่เล่นๆอย่ามาแค่เล่นๆมันเสียเวลาชีวิตนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะแบบว่าจุกๆเนาะ <laughs> ก็อาจจะจุกๆจึ้งๆจุกๆหัวใจนะที่ขวัญพูดไปคือบางทีเนี่ยมันอึดอัดนะทุกคนค่ะที่แบบมันเจ็บกระดองใจอะที่แบบว่าเห็นหลายๆคนที่แบบว่าโอ๊ย ถ้าเป็นเราเราไม่ได้หรอกเราไปหาคนทางอื่นดีกว่า อย่างนั้นก็ไม่ต้องมานะคะนะคือบางทีก็เห็นคอมเมนต์แบบโอ๊ยอะไรผู้ชายบ้านนี้จนก็จนอะไรอย่างเงี้ย คนปากีจนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เจ็บนะทุกคนค่ะคือคนที่ไหนก็จนป่ะถ้ามันจะจนน่ะที่บ้านเราก็มีคนจนป่ะ ที่ไหนมันก็มีคนจนบนโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามีคนรวยหมดคงไม่มีใครทำบุญแล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมันสมดุลกันอยู่แล้วธรรมชาติสร้างมาแบบนั้นอัลเลาะห์สร้างธรรมชาติมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนน่ะสามารถมีสิทธิ์ที่จะคิดได้เลือกได้อาหารนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็ขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะที่ขวัญพูดมาถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่า ทักแชทมาสอบถามได้ขวัญก็จะไปลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสลามอะลัยกุมและสวัสดีจ้า